้ระวังรถเด้อย่างมาแถวนี้ระวังรถได้เนาะอ่าอ่ะน้องเพชรเอาจับกล้องได้บ่ได้เนาะเห็นบ่่าเห็นอยู่บ่เห็นเห็นดีด้ระวังนะหัวาดด้ตกเออตกกบ่รับิอบตกเออเนาะระวังรับิอบบ่มีเงินต้องเป่าแมเฮ็ดเรียกซอยคําว่าัตกแเนาะเสิหัว Yep. À. Cần ăn hạt sột. Đó. Đưa... Đó. Cần mà. Ai. ไปหย่างไปคือ เป็นคนหัวนะวาอยู่เป็นสิ่งกินนะต้องน้ำเปล่านะได้แล้วต้องน้ำเปล่าเพราได้อยู่เนาะมาพี่ต้องไปอันนี้เป็นซีเมนเด้อซีเมนโลนึงแตะวาเนื่องมาท่านกินนี่อย่าทำแบบใส่เก่งเลยเนาะเดี๋ยวต้องเก่งเอาปลาทูเช่นเดียวกันเนาะปลาทูน้ำเนยพี่ต้องไปตามท่านข้าท่านไทยเฮาได้ด้วยปลาทู บะหมี่เนาะแมนบอกบะหมี่คงกินเนาะบมีกะหาสกินคือ สบายดีเด้อกับสบายดีสวัสดีผมมีพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเลยพ่อพ่อกับบบจิตกุ้กพุพรคือเก่าอีกเสินเค,นคยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้วันนี้เด้อพี่น้องทางบระจิตเองผมมีพี่น้องเอฟซีมาอยู่ที่เฮือนของน้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะเก่งกระเบาพี่หละพี่น้องเลย câu sân đơm nó có đi ba trong bảy mươi đấy thì năm người nó à như năm cô đặc năm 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 nó năm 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 à năm năm no. à năm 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 thì năm nữa nó à năm năm à, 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 tháng... đứ... à, đi, đi, đi chạy nó no. à đi chạy năm หักแพงเนาะอ่ามีปู่ตาผู้ใหญ่เพิ่นอ่าเป็นห่วงเป็นใหญ่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของทงอ่าครอบครัวน้องเพชรเพิ่นพี่น้องเ้ยเจังได๋ก็ตามแต่เด้อเนาะขอบคุณเนาะอ่าทางปู่ตาผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะอ่าที่ว่าอุดหนเนาะอ่าทงาบ่จิตและก็ทนาอ่าครอบครัวเนาะอ่าทงน้องเพชรให้มีอยู่มีกินเนาะ ทางนี n ก็ขอขอบคุณทุกๆคนหลายเด้อนะอายอดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอิ่มมันพอเยินลูกไข่ไข่เจ็บมาใกล้จะมาบี้เบียนได้เนาะพอดีมาเนาะมาก็พอดีพ่อทางบ่ตาเนาะพ่อทงบ่ตาบ่ตาเพิ่นก็ูผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอุดหนุนเนาะอ่าซื้อซอยอ่าในเรื่องของสุอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะผมบ่ิดนี่สิเป็นอาหารสดเลยเนาะเฮ็ดกินเองบ่ตานี่คื mai kiếm điện lươi chín lơi nó con <laughs> là bệ con là bờ thì đồng ý bái sắp nó à bỏ lại giải hàng à thằng mà chị hình sử thai ipsi bày dâm thằng thay thằng Cục Cua nó là phần con nó người đồng ý bái sắp thì ôi bầu cả tìm khăn cảnh là thì đồng ý nó rồi nì lẽ thì đồng người nó thứ ba à nhăn du anh ấy nó อย่างอยู่ในรถพุ่นพี่น้องเลยฮึอยู่ในแก๊สเนาะเติบหนึ่งยู่พี่น้องเลยเนาะาปาปไปไปไปพี่น้องเลยเนาะสี่พาอิบสีเนาะมาเยี่ยมยามถามไทยมาเบิ่งก่อนนางเอกตัวน้อยกันนางเอกน้อยกันมาบ่เนียโอ้ย น้อยใจแล้วโมห้อุ้มเจ้าโให้อุ้มเนาะสบายดีสบายดีอุ้มเลยเู้าดูใจดีเลอีกชื่อใดวายอีกชื่อใดจบเลยจบเลยจบเน้ยโผจีจำได้ไหมเมมีนาห้อุ้มเนาะเดอกำังเติมท่ไหมนี่โอ้ยโอ้ยบัดพ่อพึ่งท่นะโย่เวยงดี คือคนใช่่ะในในแม่โอ้จากู่ตอนแมนท่องนั่นไปนะฝึงลิงเย่งลิอยู่เล่นได่งคอยคอยีผ้าไปแสเนแบบนี้เนาะบึ้งมาอีคืกแม่เเอก้ล่ะเออถ้ากันไปรองานเลยบอาได้ยังมาฮันเออน้อนเพชรมายังกันะถึงแอ่น้อย โอ้โแล้วคักไอ้ดีนี่เนาะจังไดเฮามือนีเอายังมาชงเพิ่มเนี่ยขวายันมีทอดขาไก่ลูกชิ้นซาลาเปาทอดทอนดอกแล้วก็ขนมเกทถุงมานนี่คือกินด้วยนะกินเลยง่ายเนาะอันตัวยำกับลาบนี่ยเป็นยำพร้อมเนาะส่งพอจะเศร้าอะไรนะอ๋อไม่้ององกินโมบส์ได้แบบเดียวเอ๊ Tôi đi phay độc xe đây nó, đi xuống này. dẹp dẹp dẹp. đẹp gì đấy, giống hìn. Ừ, phu, phai phôi chít phu bay khai. phai phôi má má? Ở đây. chít gì má? nào, nào, phai phôi tố. bơ đây cai hết má. bận đơ, huơ đơ, phu đơ. má lấy má. má. này. má má? chấm chớy vậy หน้าเพื่อนวายันเนาะเออบ่ยานเพิ่นเคยอุ้มเดิเฮ้ยเพ้่อนเออสบายเดี๋ยวไปทำไทยทั้งน้องเพชรก่อนโอเคสบายดังเลยเฮ้ยเด้อ้าวน้องน้องยังวะปลาเป้าเหรอสบายดีสบายดีสบายดีปลาเป้าเออจังได้นี่ฮะกินข้าวเที่ยงเลยยังไม่กินม่กินข้าวเที่ยงเช้าได้ยังถึงกินข้าวเช้าตอนเช้าเลยกิน จลแล้วก็ปิ้งปลาเพื่อมาตวัดเพื่อมาหาปิ้งปลาอาหารวัดบออาหารวัดอืมเอาเอาพี่ลองเลยเนาะเป็นยังไงนี่ฮะเออบม่ได้คิดดื้อหรอว่าใหญ่มากนี่จะคิดดื้อหรอเมื่ออยู่น้ำเอื้อมีนาบอเมื่อบ่อะไรคือบวเมื่อยบอเมื่อขายของซอยอะไรปะตอกตอกจะลกสมุทรตาลก โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัวเครื่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นของสุกนําแน่เนาะอ่าของสุกสิกินเบิดบ่นี่เนาะอืมยํากําลานั่นรถใดอันนี้เป็นเกงยอน้อยยอน้อย้ เอามาจะใช้เยอะหน่อยน้อยไปจีงอยู right <atures> uh, ่สวนค่ะไปจีงอยู่สวนแล้ว right จีงมาตั้งเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มเหินห้าก็ออกมาหนิมาหนึ่งทางชุกเราสิไปกินกินเลยห็นจุโขมาก็เลยเพินแบ่งมาให้เอ๋เอ๋ให้ไมตู้นะเผื่อเมื่อน้องพังสาวนึงเมื่อก็ไอ้จุกมีเบียกบ่เมื่อทุ่มหาลูกชายเพิ่นเด้นหูมาบางอย่างเพิ่อสมาเล่นเขาสมโนครัวเป็นสิเขาจะพี่บ่ดูไม่แล้วเพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไทยได้หลายปีแล้วแต่วันนี้เพิ่นอยาก เขาสมโนูแล้วก็อยากเห็ดบาสปอร์นะไปทำงานโอเสียเาาสมนนคัวน้ำแต่ว่าเพิ่นสิไปเห็ดเวียกแบบนี้เนาะสนควเดบาสปอร้เห็ดเดือยู่ไทยทเก้าโอเดนี่เพนอยู่เดนีาอยู่ไทยอยู่ไทยเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเห็นมาเห็ดบาสปอร์นะไม่จัสบายเนี่ยมันเนาะต้องเห็ดให้มันถูกต้องอย่งเนาะ นัใส่าฉนเ่าเก่งเดียวเนาะตั้งแต่น้อยจื้อโอ้ยเ่าเก่งเนีเาเก่งเมื่อแล้วบานนี้เนาะตั้งแต่ยังอยู่ในผ้าอ้อมผนพี่น้องเลยเนาะเออไงแล้วบานนี้เนาะเกีองเงก็เป็นลองเพ่งก็เป็นหรอห้องสุป้างด้วยเสอนมาอดบอลอไปเ็ดเีอันเมื่อร่พอลูกเสิรองเงอ้าเออเนาะัดแน่ดิไปเนเนาะ้องเทง มื่อนี้นะทั้งโมจิตเองกับพระกุญญใหญ่เพิ่นเด้อเนาะอ่าอุดหนุนฮั่นอ่าของโมจิตนี่ยทีแบบไว้กินหึงแน่เด้เนาะอ่าที่ว่าไว้ไว้ใหดกินเองเนาะเป็นของสดเนาะตัวใดมันนั่นก็ใส่แข็งเลยส่องแข็งเลยตู้เย็นยังใส่ได้จุฬาวาอ่าขันโมมีตู้เย็นนี่อยากลำบากเลยไลยเนาะเฮไปสิไปเนาะมีแต่ว่าสิให้ น้องนภิษน่ก็ได้น่หาจับก้องหอได้ยังไงบ้าได้ยู่เนาะป้ป้อป้าืนนบะวดบะวดกับมาน้ำบะเดสบายดีนยูนะพอดียได้หน้องนรเพิ่นจับก้องหอได้ยูใช่ได้ยูได้ยูเฮ้เท่า ระวังรถเด้อยางมาแถวนี้ระวังรถไดเนาะอ่าอ่ะน้องเเอาจับกล้องได้บ่ได้เนาะเห็นบ่่าเห็นอยู่บ่เห็นเห็นเด้อระวังนะหัวหานงตกเออตกกบ่รับิอบเออเนาะระวังนดชอบ่มีเงินต้องเปามเฮ็ดเรียกซอยคําว่าัตกสกเนาะเอ้าเว้าสิหัว

จิตองกันด้อืมอ่าน้องกบเป้าิดกินเป็นแล้ววนี่ฮม anyway. no. no. ่จ no. ีหัวเนาะกิน่เป็น้วจกินนั่นแหละ้องเรานะเพร่ะได้อยู่เนาะฮัลโหลมาไรงไป อันนี้เป็นซีโมเดอร์อาซีมูลนี่ยแต่าท่านกินี่แต่สเก่งเลยเนาะใสต้งเก่งเอาปลาทูเส้นเดียวกันเนาะปลาทูน้ำแน่พี่ตงยามท่านค่าท่านใสเอาอ่าด้วยปลาทูเนอะบัดนี้เนาะเมนบบัดนี้คงกินเนาะบัมี้ะคะกินงเ กับบุมมี่บับุมีกับบ้มีกับ้เนาะเขได้เาบัดบุมีนี่ก็โอ้จบะใช้กับุมีนี่เอ้ยจินงังมันหนี่กับุมี่แล้วดิเออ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 เอิเออเอเอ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 ่เออเออัออเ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 เออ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 เเออเอเอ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 ลองเออเออออเออเออเเออเอเอออาหารออเออเออเอเออเเ อ่ามีตีนไก่เห็นบ่อ๋อบิดบอนรแลดเอออนีของก็ยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเอาที่ว่าสมมพาควรถ้าสิเอาหลายนี้จะยนได้กินบ่เบิดได้กินบ่ทันเนาะอยู่ในห้างก็ได้พี่น้องเนาะเออก็อันนี้ด้นี่เส้นดำๆนี่กินับใส่นี่พร้อมนี่เออ

ซินนี่ลูกสิ้นกับพอนอกไดมีเกลียวมันพร้อมเด้น่เด้อโอ้ขกนนี้โอ้ยน,น, <S <S น้น้เพเช่นผ้ากันหนึ่งกินดินอยวกทางใดมีพ้อมีพ้อมนี่เห็นปะลูกสิ้นเดือ,อนอ้นองนอ้องพอนอกเดือ,อยได้และไส้ไก่เนาะทำสีกินน,อนอ้องเพจด้วยราชุดเงนตัน ตับไก่เด้อตับไก่ลาุดนี่อ่ะลานี่เป็นตับไก่ั้หลายอางแค่นี้นั่งหลายอย่างแค่นี้เบแอรเบลแอร์สำนก็คกินหลายเมื่อเดิอใส่ใส่ซองแข่งไว้เด้อแต่ว่าเขาผูวบางทีอตึงไปแต่แตคือ Tôi xin mô đi đấy lên nó lắng nó lắng nó lắng nó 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 làng, làng, làng nó lắng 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 แบบมันกุ้งกุ้งแบบมียอิ๊งเไมันมาบ้านเรามันเป็นบ้านนอกแม่แ้ามีคนสั้งมันจะแเ่มาเยดเลยมามาใส่ปลามึกเจสได้กินเากินไทยับปลาหมึกเ็ดนวนเนาะเนจอย่เ็ดนำเคย้เนาะแผ่นย่ำบอย่าเลยเคยเห็นแต่กินแค่เจวน ไปเฮ็ดได้เฮ็ดไปตักกินแล้วจ้าเอาบ่ได้บ่อยากเอากันไม้นี่นะเอ่าหมอธรรมดาเฮานี่ต้มๆๆให้มันก็เอามาตัดกมันบ่คือหมอนั่นเาเนาะสุบัดเดียวน่ะมีหน้าเ็ดจับเออองเนาะแต่แล้วเนาะบ่ได้กินบเบงนี่บ่ พึ่งเน่ยไปกลิ้ช่องามเลือเกิดมาดิอ้โต้มน้เกลืหวานิมอยกอิ่มโอิมอยากอิ่มนิมไยากอิ่มหมายความว่าไรหมายความว่าจะกินหลารกานอีกเนาะมันมไหวโพดเนาะันนี้กินจนอ่าขอข้างเกาแล้วบาน หี่ไเนยนี่ของบิาของพ่อมีนีของหวานน้ำเนยนนี่เพื่อนมาย่งกับาเนี่เพื่อนมาย่งนี่อะไร đ ấ เหรกระนัน่ฮะจักได้ดิเออวานี่เดวยเออมันมีมันมีซีดน้ำแมนบอซีดบเพื่อนในยังนี่ไม่องเกับซอสบลก้นนู้อัด เออเป็นเซฟอีกปนึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะของน้อยเนาะเออกินดิบแน่เออยังก็กินสดีอาสดีก่อนสดีาทักทายกันเอออ่ะเบิ่งๆอันเบิ่งายมือให้เอื้อยอยู่อาสดีสดีอามือกันมือกันเออสดี้เเอเด้อคัแน่ อ่าก็มีเขากไ้ยกมาด้อลเพิ่นมีมือเนาะเออเอาาบเบิ้นองเาะเออเาี่อ้นกินลาย่ฮะมินี่ฮกินลาย่อกินางชดนีเอางนั้วยนี่เอาวะนัเเพิ่นพ่นนีอไมินี่นี่กินยเบงที่ชุดนี่อ่เนมนมนมยังหน่อเบ้งนคิวกับนุมโมสอ ได้ต้มมือเลยหกแก้วแก๊ส nope นึงเท่าไรช่แกหนึ่งสองเซนสองนหายงเซนี nice. ่กินได้ก oh, ุ้มเดือนบ่ผมกุ้มเละแก๊แก๊น่หนึ่งตัวอตกินอไดแ่ว่าแกนึ่งตัวอาทิตย์นี่เออแกนึ่งตัวอาทิตย์กินไรแค่ว่าคุณนีน้อยหนึ่งก็ได้พอนพอนพอนพอี่ยูเรือน่ะนะพอนพี่เรือนนะ คือน่ดีห่อยันจับหลมาหากันหัวหัวหัวไปกหัวหัวกุ๊ันแจิงเขียวไปคุณจิงเขียวใอ้ผู้ใหญ่เพนเมิองดูเขียวหอยเฮี้วเัวไหลเฉีประกนขนมตอนพีคัดที่เห็นตันหนาเพื่นบุงๆเนาะบุณีเออเต้นวัดศิลป์บะเน่้เออ เขาต้องเคินต้องเขินเออนังต้องเต้องเคออนังแบบนเะ้อน้องเพลน้องเมเตช่ามีไรสองเกล็ีบุมเออขับมขับบุญมนชเนะขับตัวที่อ่นแล้วที่เราไม่เนาะเพื่อเรามาตด

ด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องเลยบริเหตุบ้างแต่ว่าเขามากก็ถึงกับจะปุ๊บอยู่เคยเลยอยู่นี่้อนเนาะ้อนเนาะแหเราเนาะชีวิตคนเาว่านงนองเกับทงเอ้เพ่นนียังมีบุญวาสนาอยู่้เนาะ่อยเนาะโอ้ยนี่กูในไทยไป่ได้้วดอค

เด้วันต้องบอกยาต้องฉข้ามัน้ยเห้งเนาะพอฉีอะไรกนงานหนังเลยูกเกิดมาขนาดบังคับฉีดขานอกจาว่าเจ็บอนยาเห็นไรต้อยะไรเือานูไชาอนให้ลูกตลอดว่าีเยแล้วไปอยู่ในตับบวรอตัวเองาหนี่ยบวรตอนี้านเ็เห็บหติหน่อี บุญมื้อนี้พิ่นไห้เฮาเนาะเพิ่นเฮเฮ็ดดีเพิ่นก็เพิ่มให้น่นบุมนาเฮายังซํานี้แต่ว่าซําไมตู้งบ่มี้บนบ่มีบ่มีไปจ่ายีไปสเฮานี่มันสัเฮาไดยังบใช่บจ่ายดกนาแล้วก็เ็บพีเ็บมึนน่ะไปอเียเพิ่นเนบุญน่ะน้นนแล้วก็จนจพ่น ัวจะขึ้นมี่เก์ัดอ่างนีบมนี่ะน่เมับขึ้นกีอเนมนาย้วทนอดทนเนาะสู่ๆีสิได้แท้ทีแได้นอกจากว่าเออจักจีเหยังเนาะหายังซาซีหาอยู่หากินเนี่ยไดเนาะมีอาชีพรู้วพิ่นจ้างเสียหนาบอทางปาเราจะไปหยอดต้ก นกอดนี่น้ำกดภาษาไทนน้หยาวกมลดคนดาเนกระตน้ำกอด่างหร่เาอันจะไล่เนาะเมนน้ำกอดมันส้มไอ้เมดหยดางมนส้มมันส้มจัดจ้านนมาจีบเลยน้ำกอดงมนน้ำก๊อดเท่ไหรเนาะคือว่าเวลาตอนนี้น้ำกดอดา่ไปหยาดน้ำกดน้ำกดน้้มบงคน เป็นน้ำชีเรเหลืองสุกยางเอยย่ยางมาใส่ยางไม่นรบีไ้อวจะบ่นอะไรใช่มันกหมอกไผเข้าไปเนาะราะวก็ใส่แล้วก็กัรคือการกัดมือกันจับตื้นตากันตาบอดคือกันเนาะเอาเอาเอาเนาะคือชประมาณนี้แหละโอ้ยมือกระยายได้ใส่เดินมี่นี่เด้อเยี่ยมมือเป้าเด้อเออเโดย กะสิประมาณนี ¿no? ้แหละมีแต่ว่าเป็นปัใทาเดียวกันเนาะบ่ทาเนาะนบ่อๆแม่นว่านํากับ่ามื้อนี้อันนี้กว่าเก็บไว้เนาะนั่งัดกิน พอเรนี่เคยมีแห้งมีกำลังใจในการสู่ชีวิตเนาะเอออัขอบุญขอบคุณทังคนรักคุณยญ่ไปเเนาะอ่านกอมือด้อมินี่แต่นี้ฮะเออแม่เราแต่ะห้องรูกข้างใต้อตของของมือไรนี่พอกันอมดทุ่อย่าง

ย่กัแม่ก็เอื่อยแล้วไม่ว่ากันไ่ไเ่ยไปไหนแต่ไปบนหัวนะขนมไล้เนาะกินขนมไ้เรอไม่ขนมได้หางไ่ไลยงย่ับแม่ซื้ออย่างซื้อหางไ่เ้ย แ้ถึนาเมินี่าวเกมมันเตะก่อนเตะแข่งเตะดีเลยมวิทดน้ำมูกไดลบอดูว่าอย่างไรฮะเตะอีนเตะอีเนาะออไปสัายเนาะคือสิประมาณนี้แหละพี่ต่งเลยเนาะทั้งเมื่อกับท่ได้จุกเนาะ ມັນແຕ່ວ່າພໍ່ກຸມຕະຄຸດເນາະຫາກໍາລັຊກວ່າຊ່ວ bay không bay nữa bay bay nữa à bay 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 bye bye phi